ยลดาเนี่ยค่ะ
เอ๊ะเสียงเสียงไม่ใช่
อายัดทางโทรศัพท์ เสียงไม่ใช่ค่ะอายัดบัตรไม่ได้ค่ะป่านนี้ใครเขารูดบัตรไปเมื่อไหร่เราก็เท่าไหร่เราก็ไม่ทราบนะคะ
อ๋อ เพราะเสียงคุณเป็นผู้หญิง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
พอเวลาเขาฟังเขาบอกว่าเฮ้ยนายนี่เพราะในบัตรเครดิตมันเขียนมิสเตอร์
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
อ๋อ
ทุกวันนี้นก ยลลดากู้เงินไม่ได้นะคะ
เหรอครับ
เพราะความน่าเชื่อถือต่ำค่ะ ทั้งๆที่เป็นนักธุรกิจค่ะ
อันนี้แปลกมากค่ะอาจารย์ขอเสริม คือบางคนเนี่ย สัญญกรรมเอ่อมี
ค่ะ
มีมีหมอคุณหมอค่ะ เอ่อเป็นเป็นสาวประเภทสองต้องอย่างนี้ เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็มองว่าเขาเป็น ปรากฏคนบางคนก็บอกว่าไม่เอาหรอก
ค่ะ
ไม่ไม่ทำกับสาวประเภทสอง
ค่ะ
เคยก็มีขนาดเป็นด็อกเป็น
ไปรักษากับสาวประเภทสองเนี่ยไม่ยอม
ใช่ค่ะ ค่ะไม่ยอมเพราะเหมือนแบบไม่มีความ
เพราะรังเกียจ
ไม่มีความน่าเชื่อถือ
ไม่มีความน่าเชื่อถือ
อ๋อ
ค่ะ
นี่อันนี้จะเจอกับประสบการณ์ตัวเองเลยค่ะ
ค่ะ
ว่าอ้าวก็หันไปถามว่าอ้าวแล้วทำไมอ่ะเขาเป็นสาวประเภทสองแล้วเขาได้จบด็อกเตอร์มา
อืม อืม
แล้วทำไมถึงไม่เชื่อเขา
อืม
ก็ไม่รู้สิก็ก็ดูไม่น่าเชื่อถือ
ค่ะ
อ๋อ
อันนี้เรื่องของความน่าเชื่อถือใช่ค่ะแล้วมี
นี่เรียกว่าอคติอันนี้เรียกว่าอคติ
มีอคติเยอะมาก
มีเรื่องของเวลาไปโรงพยาบาล คนที่เป็นสตรีข้ามเพศก็มีทั้งคนที่มีเงินและมีเงินพอประมาณ
อืม
คนที่สามารถอยู่ในห้องพักรวม
อืม
เอ่อคนที่สามารถอยู่ในห้องพักเดี่ยวห้องพิเศษก็น่าจะหมดปัญหาแต่มีบางคนที่ต้องไปอยู่ในห้องพักรวมแล้วทีนี้จะรวมยังไงล่ะคะจะรวมหญิงหรือว่ารวมชาย
อืม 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 อืม
นะคะเวลา ทำประกันชีวิตทุกวันนี้เราทำประกันชีวิตกันไม่ได้ค่ะ
เขาไม่รับ
เขาไม่รับค่ะด้วยอคติอะไรบางอย่างที่เห็น
อืม เขาคิดว่าคุณมีความเสี่ยงทางทางเพศ
เรื่องเพศโรคอะไรต่างๆของเขา
อืม
นะคะรวมไปถึงแม้แต่การเข้าวัดวิปัสสนา
เข้าห้องน้ำนะคะ
เข้าห้องน้ำไม่มีปัญหาค่ะเพราะว่าเราเข้าห้องน้ำหญิงอยู่แล้วเราเป็นผู้หญิงก็ต้อง
อืม
ไม่ต้องโชว์บัตรประชาชน
เข้าห้องน้ำผู้หญิงใช่ค่ะเราเข้าห้องน้ำผู้หญิงอยู่แล้วเรื่องห้องน้ำเนี่ยจะเป็นปัญหากับเพศที่สามไปเพราะนกบอกแล้วว่าเราไม่ใช่เพศที่สามถูกไหมคะ
อืม อืมอืม
ปัญหาเวลาไปวัด
อืม
จะไปวิปัสสนาบางที่เนี่ย
บางที่
นุ่งห่มชีพราหมณ์ใช่ไหมคะต้องยื่นบัตรประชาชนด้วย นะคะหรือแม้แต่บางศาสนา นะคะก็แยกหญิงแยกชาย
ที่นั่งแยก
ถูกไหมคะ คือชุดที่นุ่งชุดที่สวมใส่
ใช่
อิสลามอะค่ะ
นะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณคุณพูดอย่างนี้ก็เลยทำให้นึกถึงว่าน้องปอยตอนนี้เรียนกฎหมายอยู่
ค่ะ
และคุณเองก็เรียนโอ้โหคุณเรียนมามากมายผมดูประวัติคุณเนี่ยมีปริญญามาห้าใบแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
คุณมีปัญหาไหมเรื่องแต่งชุดนักศึกษา
มีค่ะ
มีเพราะคุณอยากจะแต่งเหมือนกับใจคุณคือผู้หญิงแต่ว่าเขาต้องให้คุณแต่งเป็นผู้ชาย
มีค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะนะคะ
แล้วทำไง
เอ่อตอนที่นกเรียนปริญญาตรีใบแรกที่ธรรมศาสตร์เนี่ยนะคะตอนที่เรียนเนี่ยนกก็ฝืนคำสั่งค่ะ ก็คือหนีค่ะอาจารย์เดินมาก็หลบค่ะแต่จะแต่ง นกคิดอยู่ในใจค่ะว่าถ้าเขาไล่ออกนกก็จะออก
อืม
แต่วันสุดท้ายที่นกต้องรับพระราชทานปริญญาบัตรเนี่ย นกยอมที่จะไม่เข้ารับค่ะซึ่งวันนั้นนกทราบความรู้สึกอย่างดีเลยค่ะว่าความรู้สึกที่กรอบกระบวนทัศน์ของสังคมบอกว่ามันเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์
อืม
และพ่อแม่ที่คาดหวังรอคอยความหวังว่าลูกคนหนึ่งส่งลูกคนหนึ่งไปเรียนเนี่ยค่ะ จะได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจะได้ใบ
ถ่ายรูป
ภาพใบนั้นนะคะมาแขวนไว้ที่ผนังผนังบ้านแล้วจะได้กราบไหว้บูชา ในฐานะที่รับกับพระหัตถ์ แต่นกไม่มีสิทธินั้นค่ะนกจำได้เป็นอย่างดีเลยค่ะเปรียบเทียบกับ พอนกเรียนมาอีกหลายหลายใบด้วยความสิเนหาต้องเรียนอย่างนี้ค่ะกับท่านคณบดีและอธิการบดีนกเรียนหลายมหาลัยนะคะ
อืม
หลังจากนั้นนกได้มีโอกาสเข้าไปรับค่ะรับพระราชทานปริญญาบัตร ด้วยชุดบัณฑิตหญิง
อืม ตกลงไม่มีปัญหา
เป็นเคสยกเว้นพิเศษด้วยสิเนหาค่ะเพราะตอนนั้นเรียนปริญญาโทใบใบที่สองแล้ว
อืม
นะคะตอนนี้เรียนด็อกเตอร์อยู่นะคะตอนนั้นเรียนปริญญาโทสนิทกับอาจารย์อาจารย์เห็นใจแล้วก็ สงสาร
อืม
ให้เราเข้าไปรับค่ะเราก็แต่งกายแบบถูกต้องตามระเบียบของบัณฑิตหญิงทุกประการค่ะ
อืม
เราได้เข้าไปรับเราจำวินาทีที่เราได้รับจากพระหัตถ์ได้เราจำสีหน้าของคุณพ่อคุณแม่เราขออภัยค่ะนกอาจจะอินมากคือ คุณพ่อคุณแม่เราปลาบปลื้มอะค่ะที่เราได้เข้าไปรับเราเราคือความหวังหนึ่งที่ที่คุณพ่อคุณแม่ส่งเราเรียนมาตลอดอะค่ะ แล้วนกก็เชื่อว่ายังมีน้องๆอีกหลายๆคนที่เขาต้องการ จะได้ ใบ
อืม
ภาพเล็กๆความทรงจำที่แม้จะเป็นภาพใบเล็กๆแต่เป็นความทรงจำที่ยิ่งใหญ่อะค่ะ
อืมอืม
แต่การที่เราบอกว่าพิธีเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์และเราก็เชื่อค่ะเราทุกคนเชื่อว่าพิธีนั้นเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ของทุกๆคนค่ะ แต่การที่สังคมกำลังบอกว่าพวกเธออะ ถ้าเธอแต่งตัวเป็นผู้หญิงเธอจะทำให้พิธีนั้นลดความศักดิ์สิทธิ์ลง
ครับ น้องปอย
มัน มันมันเป็นเรื่องที่ ที่ที่ต้องต้องต้องทำความเข้าใจกันอีกเยอะนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของโอกาสทางการทำงานด้วยค่ะอาจารย์
อืม
นะคะมีหลายคนเรียนจบนิติศาสตร์ หลายคนเรียนจบ หมอนะคะแต่ต้องแต่งกายเป็นผู้ชายค่ะบางคนถึงกับต้องเรียนจบมาสี่ปีห้าปีไม่ได้ทำงานก็มีไม่ได้ว่าความก็มีสอบตัวทนายได้ แต่ไปเป็นแม่ค้าขายข้าวแกงค่ะ
ครับ
เพราะว่าแต่งตัวว่าความก็ต้องแต่งตัวเป็นมีแบ่งแยกเพศถูกไหมฮะ
อืมไม่เป็น
อืม
เพศ
คุยเป็นคุยรวม
ข้างใน
เอ่อข้างในก็แล้วแต่ใส่กระโปรงกางเกงแล้วแต่ค่ะ
ข้างใน ค่ะคือบางทีด้วยด้วยด้วยสถานที่แต่ละสถานที่เนี่ยก็อาจจะแตกต่างกัน
ครับ
บางที่มีการบังคับหรืออะไรต่างๆนะคะ
น้องปอยอยู่ เอ แบค
ใช่ค่ะ
มีปัญหาไหมเรื่องแต่งแต่งกาย
คือ ปอยยังยังเรียนไม่จบนะคะ ตอนนี้ปอย drop อยู่นะคะ แต่ตอนที่ปอยเข้ามหาลัยครั้งแรกที่ เอ แบค นะคะ ก็ทางอาจารย์ ทางเอ่ออาจารย์หัวหน้าคณะนิติศาสตร์ของปอยก็ให้ให้การอนุญาตใส่ชุดนักเรียนนักศึกษาหญิงเลย
อ๋อก็ใจกว้างเหมือนกันนะครับ
ก็คือไม่ก็คือไม่ได้ว่าอะไรค่ะถึงแม้กระทั่งเวลาสอบก็ก็ใส่ชุดนักศึกษาหญิงได้แต่ก็ก็ต้องใส่ให้ถูกระเบียบของมหาลัยอะค่ะ
อาจารย์คะอยาก
ครับ
คือฟังถึงประเด็นนี้ก็ไม่อยากให้เกิดความเข้าใจผิดกันแก่ผู้ฟังด้วยนะคะว่าเราเอ่อหมายถึงว่า แขกรับเชิญทั้งหลายที่พูดอยู่เนี่ยเราไม่ได้หมายความว่าเราต้องการทำอะไรเพื่อจะแก้ปัญหาที่คนอื่นอาจจะมองว่าเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ
ค่ะ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นชีวิตประจำวันคือการดำรงอยู่อย่างปกติสุข
ค่ะ
มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆสำหรับคนทั่วไปแต่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทุกๆวันสำหรับคนกลุ่มหนึ่ง ทีนี้พอเรามาพูดถึงเรื่องเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็อยากจะบอกว่าจริงๆเนี่ย จะเป็นไปได้ไหมที่เราจะพูดสิ่งที่ตรงกว่าคำว่าความศักดิ์สิทธิ์ของพิธี
ค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยประเพณีต่างๆที่เราเกิดขึ้นที่ว่าหญิงต้องแต่งตัวเป็นนักศึกษาหญิงชายต้องแต่งตัวเป็นนักศึกษาชายเพื่อรับ ปริญญาบัตรในงานพิธีต่างๆในในกรณีอย่างนี้เนี่ย จริงๆมันก็เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีที่ปฏิบัติ
ค่ะ
แล้วแต่ละมหาลัยก็มีกฎระเบียบที่แตกต่างกันบางมหาลัยก็ไม่ได้เขียนจำกัดเอาไว้อันนี้เท่าที่ทราบนะคะบางมหาลัยก็เขียนจำกัดไว้เพราะฉะนั้นเราเราอย่าเอาเรื่องนี้ไปปะปนกับกับเรื่องความศักดิ์สิทธิ์มันก็จะไม่ทำให้เกิดความไขว้เขว
ค่ะ ค่ะ ใช่ถูกต้องค่ะ
มันก็จะตอบโจทย์เราได้ถูกต้องว่าเรื่องนี้คือเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีซึ่งตัวจันเองก็พูดตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่ามันเปลี่ยนแปลงได้ค่ะถ้ามันมีเหตุผลอันสมควรและในขณะเดียวกันถ้าเราสามารถพูดไปถึงคำนำหน้าซึ่งถ้าเรามีแนวโน้มว่ามันก็จริงๆก็ถึงเวลาแล้วล่ะที่อาจจะต้องแก้ถ้าแก้สิ่งนี้มันก็จะไม่มีปัญหาตามมาเพราะว่าเมื่อประกาศว่านางสาวเขาแต่งตัวเป็นผู้หญิงทุกอย่างก็จบ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
นั่นนั่นคือสิ่งที่เราต้องเข้าใจให้ตรงกันเพราะสิ่งที่เราเป็นอยู่ในสังคมบางครั้งเนี่ยเราชักแม่น้ำทั้งห้ามาคุยกัน
ครับ
ใช่ค่ะ
แต่เราไม่พูด